สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมานะคะเร่งผลักดันโขลงช้างป่ากลับเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะหลังจากที่บุกเข้ามาทำลายแล้วก็กัดกินพืชไร่ของชาวบ้านได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ส่วนหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์นะคะที่มีช้างป่าในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานจังหวัดนครราชสีมาได้ออกมาหากินนอกเขตป่าอุทยานไม่ว่าจะเป็นในช่วงกลางวันหรือกลางคืนทั้งกัดกินทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านสร้างความเสียหายรวมทั้งเข้าไปหากินอาหารในหมู่บ้านชุมชนบุกรื้อค้นร้านค้าร้านขายผลไม้ที่พ่อค้าแม่ค้าปลูกเป็นเพิงขายข้างทางให้กับนักท่องเที่ยวจนพังเสียหายหรือว่าบางครั้งค่ะก็จะเห็นเดินออกมาหากินอาหารตามเส้นทางสัญจรนอกเขตอุทยานเดินข้ามไปมาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมธรรมชาติบนอุทยานแห่งชาตินะคะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่สัญจรค่ะ ซึ่งโชคดีนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่และเครือข่ายผลักดันช้างไม่ได้รับข่าวได้รับการแจ้งข่าวนะคะก็รีบมาช่วยกันผลักดันช้างป่าให้กลับเข้าแนวเขตอุทยานได้ทันเวลาความเสียหายจึงไม่บานปลายสามารถที่จะลดความขัดแย้ง save ทั้งคน save ทั้งช้างเอาไว้ได้แต่ว่าเหตุการณ์ช้างป่าออกมาหากินนอกเขตป่าอุทยานก็ยังมีพบเห็นนะคะอยู่เรื่อยๆซึ่งหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังมีความพยายามที่จะหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ค่ะล่าสุดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาจึงได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติทับลานวางแผนเข้าผลักดันโขลงช้างป่าที่ออกมาจากป่าอุทยานแห่งชาติทับลานบุกไปกัดกินทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านบริเวณอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาจนเกิดความเสียหายแล้วก็ยังเข้าไปหากินในหมู่บ้านนะคะในช่วงกลางคืนท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นด้วยโดยมีนายมาโนเตชะทัศกำนันตำบลอุดมทรัพย์นะคะรวมทั้งทีมเจ้าหน้าที่อาสาฝ่ายปกครองชุดปฏิบัติการตำบลและก็หน่วยกู้ภัยฮุก31จุดอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมปฏิบัติการแก้ปัญหาผลักดันโขลงช้างป่าโดยก็มีการแนะนำแนวทางการผลักดันอย่างถูกต้องแก่ทุกคนที่เข้าร่วมปฏิบัติงานทั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟฉายไฟส่องสว่างการเฝ้าสังเกตการบนหอสูงการเดินตรวจตราให้สัญญาณรวมไปถึงการจุดประทัดนะคะส่งเสียงดังขับไล่โขลงช้างออกจากพื้นที่เป็นต้นค่ะ ซึ่งก็ได้มีการลงพื้นที่ปฏิบัติจริงแล้วก็ผลการปฏิบัติตรวจพบโขลงช้างป่านับร้อยตัวส่งเสียงร้องคำรามทางเจ้าหน้าที่ได้พยายามผลักดันให้ช้างกลับเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติทับลานซึ่งทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาก็จะร่วมกับทุกฝ่ายนะคะในการหาแนวทางป้องกันและผลักดันอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความสูญเสียของพืชผลทางการเกษตรตลอดจนป้องกันไม่ให้คนและก็ช้างป่าถูกทำร้ายค่ะ